นี้ก็ได้กินสักทีนะคะ ร้านที่ mass มากๆใน TikTok เป็นสาวกสาวใต้นะคะ อยากกินอาหารใต้อยากกินขนมจีนผักมาที่ร้านซ้องแซ้งค่ะร้านนี้ก็คือทำถึงทำเกินมากสตอดองแบบไม่อั้นน้ำยาก็คือมีเยอะมากมีทั้งกะทิไตปลาลูกชิ้นคือมีทุกอย่างอะทุกคน
ตาย น้ำ ยาป่า เลยจัด
วันนี้น้ำยากะทิผสมน้ำยาไตปลามันผักทุกคนนี่จะมีผักเยอะแยะมากมายเลย
หนึ่ง
แต่ที่ผักที่ครองใจฉันเลยก็คือสตอดองถึงทำเกินนะทุกคนมีสตอดองกินแบบไม่ทำถึงให้มากกว่านี้นี่แหละที่แบบอร่อยมากหน่อไม้ต้มกะทิคือที่สุดกินคู่กับขนมจีนคือเข้ากันมาก
เขาทำ อันน่ะ แล้วก็
add on ไก่ทอดมาเพิ่มอีก 2 ชิ้นนะคะ แล้วดูผักแอมเธอ ฉันเป็นฟาราดาปะเนี่ยคือกินผักแอมเยอะสุดอร่อยมากนะคะ
มันอร่อย
ไตปลาเขาคือทำถึงนะคะ ความเผ็ดกำลังดีน้ำยาป่ากะทิก็คืออร่อย the best ที่สุดก็คือหน่อไม้ต้มกะทิแกมันอร่อยมากหน่อไม้กรอบๆกินคู่กับกะทิมันๆนะคือมันเข้ากันที่สุดเลยว่าจะกินคู่กันแล้วมันฟินขนาดนี้ใครที่เป็นสาวกขนมจีนเหมือนดิฉันสาวกตัวยงก็คือต้องมาลองร้านนี้ก็คือกินถ้าไม่อั้นกินได้เท่าไหร่ก็กินไปเลยค่ะสาว
คือเป็น ไม่คิด ลองนี้นะ
คือเขาไม่จำกัดนะสตอดองกรอบๆกินคู่กับน้ำขนมจีนน้ำยาไม่รู้จะพูดจะสรรหาคำไหนมาอธิบายให้ทุกคนก็คือต้องมาลองนะคะ
เข้ากัน ไม่
เป็นร้านที่แบบดังในกระแสสมคำล่ำลือจริงๆนี่ค่ะ
และ
อาจารย์ก็คือทำถึงเหมือนกันอร่อยผักบุ้งผักอะไรก็คือกรอบมาก
คือ
เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึง mass ก็นี่แหละเหตุผลก็คือประมาณนี้มันอร่อยแล้วโอ้ยฉันก็ยังวนเวียนอยู่กับสตอดองคือกินจนปวดหัวกินจนไข้ขึ้นนะทุกคนมาที่ไก่ทอดที่สั่งเพิ่มมา2ชิ้นนะคะ
เอ้ย
ไก่ทอดกรอบกำลังดีแต่รู้สึกว่ารสชาติมันยังไม่แบบ รสชาติจัดจ้านสักเท่าไหร่นะแต่ว่าความกรอบความอะไรความจุยก็คือดีมากอร่อยสุดๆต้องกินกับอะไรอุ้ยกินขนมจีนต้องกินกับอะไรกินขนมจีนก็ต้องกินกับชาเย็นวันนี้ก็เลยสั่งชาเย็นมาอีกหนึ่งใต้เผ็ดๆร้อนๆกินคู่กับชาเย็นคือเข้ากันมากนะคะ
เย็น หนึ่ง
ชาเย็นก็คือเป็นชาเย็นที่ถูกต้องเป็นชาเย็นที่บ้านเราอะทุกเช้ามานะกิจวัตรของคนใต้คือกินขนมจีนกับชาเย็นเดี๋ยวที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคิดถึงบ้าน
คือคน เป็นเย็น
ก็คือได้กินได้เลยป่าสุดๆนี่ค่ะสีชาเย็นที่ทุกคนควรค่าแก่การมาลองนะคะ
ปั๊มใจ
ทุกคนสีชาเย็นแบบสีส้มมาทุกคนชาเย็นสีส้มชาเย็นผักลองนะคะ
ใต้
ต้องมาลองเลยครัวซ้องแซ้งอยู่ที่หัวหมากจ้า